กากระแทะเท้า
สบายดีป้า
สบายด
เลย
ลุงี
จ้าพี่น้อง เมนูเฮาก็มีตำข้าวปุ้นของน้องไข่มุกเด้อจ้าเพิ่นว่าเอาตำข้าวปุ้นให้แหน่บ่เผ็ด แล้วก็มีตำ
มุกมากินสองคนนะพี่มุก
ตีนไก่เนาะจ้าพี่น้อง
ตามกระปุ้นนะมุก
โอ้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 เผ็ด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 
มุก
เอากองก่อน
โอ้ยเผ็ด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 
ตามกระปุ้นมากินสองคนนะพี่มุก โอ้ยเพชรเด้กัน
เอ้ยอัน มาเลยจ้าพี่น้อง
ขอบคุณจ้า
ไม่ผ่าใช้ทรงผมเนี่ย
หนักคือของ
นั่งกินอยู่ ใต้ทุนบ้าน
พูดเพชรพูด
น้ำโบกไม่กินกาแฟ
น้ำโบแล้วอยากน้ำเลย
มันน้ำโบก
เอาจอกนี่กินน้ำนี่
แซ่บนะ
เอาตัวให้มันจอกนะ
บ้าทำมันใหญ่ไม่เอาจอกนี้ บ่ชุกก็กินอย่างมา
เพชรน้ำตาไหลไป
ทอดมันบดปุ่ง
มันมาจุ่มให้มันไม่มาจุ่มให้
จบคนเดียว
เอาจอกนี่
ตำตีนไก่จ้ะพี่น้อง
ไปบวมฉันดีโต
ทางซีไม่ใช่แสงมาจี้มาเป๊ะ
ต่างคน
เป๊ะ โอ้ยอีลากินเบียร์นี่ โอ้ยอีลากินจนดอกอันนี้ เดินไปมา โอ้เป็นมาบ่ เฮ้ย โอ้ยอีลากินจนดอกกันได้อันนี้ เพชรบอก คุณเพชรคุณ ลูกแท้บุตรของคุณน่ะ แต่ต้องเข้าไปกินอยู่ที่ตรงไทยก้องไทยแกงที่โต
แล้วนะ
เฮ็ดกินใช่ไหม
อายกล้องพวกคนกะยากก็บ่กินพี่น้องบ่ได้กินมานี่
โอ้จอกแตกจอกแตก ลุงให้กันย่างทั้งเลยไปผ่านกล้องผ่านแก๊งตัวบุรี
ทางพุ่นเนาะ
ผ่านทั้งเลย
ไปทางพี่อ่ะข้าวทางพุ่น ไปทางพุ่น
ให้กันย่างไปทั้งเลย
ข้าวทางข้างเอาแหวนไปแล้ว
จอกแตกหมือเหนียว
ก่อนได้ไหม แซ่บ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาให้มั้ย จุบดอกให้เด้อ นั่งลงนี่อันนี้
ตกเลย
ดอกดอกดอก
แล้วเข้าไปเป็นคือบักเม่นตัวเว้าแหละ
เผ็ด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 
ลูกกันที่ได้ที่มัสลีจบไปทุกครับ นี่มันอยู่บ่
เจ้าสิเพชรแบบนี้แหละเป๊ะเออ
โอ้ยนี่ก็ยานคนให้เด้ ยานคนให้เด้
แซ่บ
เอาสิจับให้เหนียว ด้วย โอ้ยยานคนให้เด้
ลาวเขาติดจะคนเราหมดไปนะแบบ ติดอ่ะ
ร้อยป่ายแล้ว ฮะ อืม อืม อืม
เผ็ดแล้ว
อืมมันได้เห็นแล้วเอาเนี่ยกินอีกนี่ เอายากแล้ว
นี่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  เผ็ดป่ะ กินเนี่ย มากินนะ มาแม่กินนะ มากินนะเด้อ ไม่จะทอกว่ะ
เพชรบ่มุ
บ่ท้อลูกบ่ท้อ มันไม่จะเอาออกให้เหรอ
สี่บ่ บ่แม่น สี่บ่นั่งคือเรา
ไม่กิน มากินก่อน
เพิ่นยกเพิ่นยกเพิ่นยกอย่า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 ทอก เบิ่งนะจะให้น้องทอกนะ เตือนนะ
เปี้ยไปเลยค่ะตัวมัน ทำมาอยู่บ่
บ่ได้ยังว่าบ่ได้
เป๊ะมาสลีแล้วมันยังเชื่อมาจี้
ดอก มาโจ๊ะออกลูก มันใส่จ้องใส่จ้อง บ่เทบ่คอนะมั้ย
เออ
ปุเป้นี่ก็วนขนาดเลยพี่น้องดื้อขนาดเลย
เพชรขนาด ก็สั่งบ่เพชรแต่ยังเพชรเลย
เงียบแต่ยามเพิ่นรับ เพิ่นบ่รับก็วนแบบนี้แหละพี่น้อง
ดื้อน่ะ ดื้อขนาด
ดื้อขนาด กินได้บ่
ขึ้นดอกดิ ตัวนี้ยังไม่เพชรเลยไอตัวหน้าผาสั่งไม่เพชรเลยเพชรเลย พอจะสั่งไม่เพชรเลย
ทำได้แล้วพี่น้อง ว้าว
ตัวข้างในกู
อันน่ะ ไปอ่ะไปแล้ว ไปอ่ะเมือนพ่อมั่นนะดิ
มาหน่อยเป๊ะ
ไปเมือนพ่อมั่นแล้ว
ตอน
พ่อมั่นเบิ่มไปเถอะ
เป๊ะ มาแม่
ไปแล้วนะ
เป๊ะ
แต่งอส้นหันติ
เป๊ะ อีเป๊ะ เป๊ะ งัวหัน เป้างัวต้นหัวตายเลยตู่ มามามา มาแม่ เป๊ะ เป๊ะ
เอาน้ำใส่ลูก
ไปสิแล้วบ่นี้ ใช่ค่ะ
ไปแล้ว
มาไว้มาไว้ งัวฮะ โอ้ยงัวไล่แล้วบัดนี้โอ้ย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  โอ้ยน่ะโอ้ย โอ้ย
อืม
อืม อืมอืมโอ้ย ล่ามาเลย
ลงนี้ละ
ล่ามาเลย ล่ามาจะหาล่างัว งัวจน งัวจนแห่งไป งัวจนเฮียงไปหามันงัวจน งัวจนตายเพิ่นว่า ตาย งัวจนตายมัก โอ้ผ้าปิดป้ากันเฮียแล้วผู้ดีโต นี่ไม่ไปเอานะก็ นี่ไม่ไปเอาผ้านี่ก็ โอ้ยายเสียงหามักสลีมาขายแล้ว โอ้ยแม่เลี้ยงต่อให้กันไหมผ้าปิดมันเลี้ยง ทางคิ้วมันเป็นเลยตัวอีตี
ล้มเลย
คือว่าลูกคือว่าล้อคือว่า
อ๋อสุกจริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยายมักหมดละ
ตาย โอ้ยตาย ตาย โอ้ยปุเป้ฆ่าแม่ละโอ้ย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 
ไม่ยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ได้เปีย
คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุกบ่าวแพนคนขยันแม็กกี้คอแอร์บ่าวซันลาวใต้บ่าวไล่พามวนท็อปทีนสวรรค์นี่เลยจ้าพี่น้องลาไปก่อนจ้าพี่น้องบ๊ายบาย